อยากจะบอกทุกท่านว่าคลิปนี้เป็นหลักฐานใหม่ออกมาจากภาพวงจรปิดที่ดูคล้ายกับว่าดูคล้ายนะคะคล้ายกับว่าแตงโมกระโดดหนีอะไรบางอย่างจากเรือลงไปในน้ำดูพร้อมกันค่ะ เอาล่ะภาพเลือนลางแต่ว่าในความเลือนลางนั้น อาจจะเป็นไปได้หรือเปล่านี่เป็นการตั้งข้อสังเกตนะคะ
ครับ มันเหมือนร่างคนหรือเปล่าสีขาวๆนั่นนะฮะที่ผุดขึ้นมาจากน้ำเนี่ยนะฮะ
อ่าฮะ ค่ะและเป็นคลิปวงจรปิดมุมใหม่นะคะที่คลิปนี้เพิ่งถูกนำมาแชร์ลงในโซเชียลเจ้าของแอปพลิเคชัน TikTok เขาทิ้งคำถามเอาไว้ว่ามันใช่ไหม ถ้าดูในโทรศัพท์มือถือเนี่ยนะคะภาพอาจจะความเลือนลางนั้นอาจจะชัดกว่าจอทีวีเพราะพยายามเพ่งมองก็แบบค่อนข้างเลือนลางจริงๆอ่ะในภาพเป็นวงจรปิดตอนกลางคืนนะคะที่ชาวเน็ตสันนิษฐานว่าเรือสปีดโบ๊ทลำที่แล่นในภาพน่าจะเป็นเรือลำเกิดเหตุคืนวันที่ 24 กุมภาพันธ์วันเกิดเหตุนั่นแหละเรือลำนี้แล่นผ่านท่าเรือเทเวศและในจังหวะหนึ่งจะเห็นภาพของคนสวมชุดสีขาวกระโดดลงน้ำ